สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจัง ป่านฉันนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา ขอโทษทำไมเมื่อใจเธอนั้นไม่รู้สึกผิด ในเมื่อเธอคิดกำไรชีวิตคือการนอกใจ เธอก็รู้ว่าฉันต้องเจ็บแต่เธอก็ยังทำมันลงไป ที่ผ่านมาฉันไม่เชื่อใครคิดว่าเป็นข่าวลือเท่านั้น เมื่อใจ
ขอโทษที่รบกวนเธอ เอาเรื่องที่เจอมาสุมมาก่อน ก็เพราะมั่นใจพอว่าเธอคือคนที่เข้าใจกัน ขอเสียงพี่น้องชาวไหนได้ไหมครับ เสียงอยู่ใส่
ขอบพระคุณนะครับทางบริษัทนะครับไนซ์นะครับที่ผู้บริหารนะครับเล็งเห็นความสำคัญในการจัดเลี้ยงงานปีใหม่นะครับ หลังจากที่เราเล่นกีฬาสีมานะครับ เราก็เหนื่อยล้ากันนะครับ เราก็มารับประทานอาหารกันชมเพลงกันไปเรื่อยๆนะครับเพลินๆนะครับ แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอีกท่านหนึ่งนะครับสำหรับ Ripper Organization นะครับผม Organizer นะครับนะฮะที่ให้โอกาสวง Balance Music นะครับ แล้วก็ร่วมกับทางมิตรพลโปรโมชั่นนะครับ นะฮะ ตอนนี้ครับใครรู้สึกว่ามีความมันเข้าสู่กระแสเลือดแล้วนะครับ ก็ขอเชิญหน้าเวทีได้เลยครับผม ครับทุกเวลาทุกนาทีมีค่านะครับผมนะ
ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ
เจาะ
ไก่ย่างถูกเผา เจ้าจะโดนไหมคะอาเสียบตูดซ้ายย้ายไปตูดขวา ร้อนจริงๆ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  น้องไก่
ไก่
ทำไมต้องโดนเขาเสีย
เสียบเสียบ
ทุกปี ก็เมื่อคนดีของพี่ถูกเผา ทั้งร้อนทั้งเผ็ดทั้งหนาวและก็ทั้งเหน็บเขาเอาน้องพี่ไปเสียบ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 ไม่เลยคิดเลยว่าจะเช้า
อ่ะคืนนี้ใครอยากเป็นน้องไก่มั่ง
น้องใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ที่รู้ว่าใจของเธอแสนเศร้า เขา เอาเนื้อร่างกายน้องไป
หลายเอาเลยนะเนี่ย
ทั้งเขา
เชอะเชอะเชอะ ขอเชิญร่วมสนุกหน้าเวทีด้วยครับเชอะเชอะยังว่างอยู่ยังว่างอยู่20 21 24อายุอานามพอดีพอดีประมาณนี้นะ มาเกินกว่านี้เป็นเพื่อนดีกว่ากำลังสอหาอายุต่ำกว่านั้น โอ้ยเข็ดรุ่นเดอะรุ่นใหญ่ พอพบที่ไรแค่ไม่ทันใดก็ตามเกมทัน เรื่องมากเรื่องเยอะทั้งวี่ทั้งวันทั้งแสทั้งรันรู้มากแก่ก็ไหว เชื่อ มีสาวคนใดบ้างที่ใจยังพอว่าง โปรดเธอโปรดเอาผู้เฒ่าช่างอายไปที่ได้ไหม เรื่องเงินเรื่องทองน้องบอกต้องยันสบายใจได้แต่ขอได้ไหม ต่ำกว่า25แล้วกัน ไฟต่ำผมมันไฟต่ำชอบอายุต่ำต่ำบอกมักสาวสูงวัย ผู้สาวสำน้อยมันเด้งดึงเอาก็ไหว ได้เอามือได้ก็เจริญอาหารตา ไฟต่ำผมมันไฟต่ำชอบอายุต่ำต่ำบอกมักสาวสูงวัย ผู้สาวสำน้อยมันเด้งดึงโดนใจ ได้เบิ่งมือได้ก็เจริญอาหารตา
Antan.
Tingkah sahut-sahutan, si anak muda pandang-pandangan, dua merarang dalam senyuman, walau mengampeng terang cahaya, Riu sekampung asyik bersendang, walaupun datang dalam.
ไม่สนุกมันไม่มีใครสักนิด เริ่มจะหงิดมันเริ่มจะหงิดอิจฉาตามันร้อนเป็นไฟ
นั่งคนเดียวเห็นข้าคนเดียวมันชักยังไงยังไง เที่ยวเสม็ดกับเที่ยวหาดใหญ่ก็ไปเองทั้งปี
ไม่ตลกค่ะไม่ตลกมันเริ่มมีตกจริต ชักหงุดหงิดมันชักหงุดหงิดถูกล้อว่าวันไหนจะด
เครียดีสุดๆมันเครียดสุดๆมันชักจะทีจะที ไม่ยินดีเขาไม่ยินดีจะบอกใครก็อาย
โอ้ยสงสัยไม่อยากได้แฟ
อยากมีสักคน
น โอ้ยไม่ไหวจะโสดแล้วสิ
อยากได้รักจัง
โอ้ยไม่ไหวต้องโดนสักที โดนให้ความอบอุ่นแก่ใจ โอ้ยสงสัยไม่อยากได้แฟ
อยากมีสักคน
น โอ้ยช่วยลงมันหน่อยสักรา
อยากได้รักจัง
ย หวยงวดนี้จะออกที่ใคร มาเข้างานหัวใจให้ที
ด้านหน้าเวทียังว่างเชิญนะครับ
ช่วงเย็นๆพอช่วงเย็นๆดูท่าจะมึนจะมึนยิ่งกลางคืนพอช่วงกลางคืนมันเหงาจนเจ็บจี๊ดในใจ
เที่ยวกันกินมาเที่ยวกันกินมาชักยังไงเที่ยวกันกันก็เที่ยวหาดใหญ่ไปเองทั้งปี
ไม่ตลกค่ะไม่ตลกมันเริ่มมีตกจริต ชักหงุดหงิดมันชักหงุดหงิดถูกล้อว่าวันไหนจะด
เครียดีสุดๆมันเครียดสุดๆจะสักจะทีจะที ไม่ยินดีเขาไม่ยินดีจะบอกใครก็อาย
โอ้ยสงสัยว่าอยากได้แฟ
อยากมีสักคน
น โอ้ยไม่ไหวจะโสดแล้วสิ
อยากได้รักจัง
โอ้ยไม่ไหวต้องโดนสักที โดนให้ความอบอุ่นแก่ใจ โอ้ยสงสัยว่าอยากได้แฟ
อยากมีสักคน
น โอ้ยช่วยลงมันหน่อยสักราย
อยากได้รักจัง
หวยงวดนี้จะออกที่ใคร มาเข้างานหัวใจให้ที เธอนั่นแหละก็เธอนั่นแหละฉันว่าเธอนั่นแหละที่ใช่
ไม่ต้องหรอกเธอไม่ต้องหรอกเธอไม่ต้องไปมองที่ไหน
เธอนั่นแหละก็เธอนั่นแหละฉันว่าเธอนั่นแหละช่วยได้
ชอบที่สุดฉันชอบสุดๆไปเล
โอ้ยสงสัยว่าอยากได้แฟ
ย อยากมีสักคน
น โอ้ยไม่ไหวจะโสดแล้วสิ
อยากไปเป็นอะไรมากมายล่ะนี่ จะมาอะไรกันมากมายเข้าอกเข้าใจกันบ้างสิ
ว่ายังไง
เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งเฉยๆอย่าใส่ใจมันเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งนะสิก็เป็นคนแบบนี้แต่เชื่อสิไม่มีอะไร
สูงๆหน่อย
เช็คสักสิ่งเพื่อความมั่นใจเป็นปฏิกิริยาทั่วไป ให้มันถูกใจเธอกรุณาช่วยกดทำใจ เช็คเรตติ้งติ้ง คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยสนิทคิดถึงพี่นิดและที่อยู่ข้างบ้านปวดพี่ชายยังไปร่วมงานร้องเล่ากันเลยสี่แยกบางโพ จากบางโพมาเสียตั้งนานทิ้งบ้านเธอเลยไม่โกกลับมาแล้วเป็นสาวบางโพอ้าวอ้าวแล้วมันโกจริงๆอ่ะ เอาโอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ เอวอยู่ไหนเอวอยู่ไหน อ่ะอ่ะอ๋ออ๋อเอ๊ะอ๋อ อ๋อ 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 คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยสนิทคิดถึงพี่นิดและที่อยู่ข้างบ้านส่วนพี่ชายยังไปร่วมงานร้องเล่ากันลั่นสี่แยกบางโพ จากบางโพมาเสียตั้งนานทิ้งบ้านเธอเลยไม่โกกลับมาแล้วเป็นสาวบางโพอ้าวอ้าวแล้วมันโกจริงๆอ่ะ เอาโอ้ยโอ้
และอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จามพอดีพอตุ้มตรงแต่งต้องเยืองไกลช่างแถวเรียงรายไปดูของดี ลมหนาวก็พัดมายามราตรียายลำโซพี่ก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตยายลำนั้นนาต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำนะแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปีทุกคืนต้องมายืนละเรงอะไรรำทำเพลงด้วยจังหวะดีเกีย อยากย้ายสายเอวก็มีจะสายที่ขวาที่จะขึ้นละเกียร์สตางค์ โอ้ยโอ้ย ไม่ใหญ่ไม่เอาไม่ใหญ่ก็เอา
วันนี้จะไปเอาเหนือกันนะจะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอยเพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยว่าจะไปเที่ยวดอยสัก2-3 วัน พอดีว่ามี พื่อนอยู่เชียงใหม่ ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อน จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีกางเกงกับตะโตอยู่ในห้องนอน ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั่นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป
เอาขอเสียงวัยรุ่นหน่อย โอ้ โลกใบเดิมที่สดใสไม่เคยเป็นเหมือนเก่าฤดูกาลเป็นเปลี่ยนแปลง ไม่มีอีกฝนฟ้าครามงามดอกสวยไม้งามให้เกี่ยวขาดความรักเลยกำลัง หัวใจ
เป็นยังไงล่ะน้าความหักเป็นยังไงล่ะน้าความหักที่เคยหอมเคยกอดคิดหอดแล้วหน้าหัวใจสัญญาไว้สิมามันมาหมายแล้วไปไปกี่ฝ่ายหรือฝ่ายแล้วบ่นอบอกให้คอยยังจำได้บ่คำสัญญายังจำได้บ่เหงาจำได้บ่ทอเก็บใจท่าบ่ถอยคิดหอดเด้อความหักแท้ป่านนี้อยู่ใ
อ่ะสูงๆหน่อย
และยังคิดถึงเธอนะ
ส
ชีวิตที่มีเธอ วันคืนเหล่านั้นฉันมีความรัก สุดท้ายจะลาของฟ้าแสนไกลบอกเธอได้ไหมยังคอย โอ้ชอบ
สุดยอด
คล้ายเธอลืมไปหมดแล้วคำสัญญาวันเก่าว่าไม่นานคงกลับมา ต่อให้อีกหมื่นฟ้าไกลกลางกันไว้รักยังเหมือนเก่าความคิดที่ไม่เคยจาง หายไป
เป็นยังไงล่ะน้าความหัก
จ้า
เป็นยังไงล่ะน้าความหักที่เคยฝันเคยฝากเคยจูบไว้ในหัวใจยังบ่ไกลยังจำได้บ่ถ้าใจบ่ทอดาวกันอยู่บ่ห่างฟ้าข้างบนเปลี่ยนสีทุกวันสัญญามันยังคงจำสุดใจเก็บความว่าหักไว้แต่คนไกลบ่นอคิดฮอดเด้อความหักแท้ป่านนี้เป็นจังใด
และยังคิดถึงเธอ
อ่ะกระโดดสูงๆหน่อยเร็ว
ชีวิตที่ไม่มีเธอ เหตุใดโลกนี้ช่างดูโหดร้าย สุดท้ายจะลาของฟ้าแสนไกลกลับมาได้ไหมยังคอย